กราบสวัสดีทุกคนเลยนะครับ อยู่กับผม NayKritTH และเราอยู่ที่เกม Fruit Battlegrounds นะครับผม เสียงผมเนี่ยก็จะแปลกๆหน่อยนะ เพราะว่าผมไม่สบายแล้วช่วงนี้อากาศหนาวแล้วคือแบบว่าเจ็บคอไอคือมาหมดเลยนะท่านผู้ชม โอเค เอามาวันนี้ครับ สรุปอัปเดต Fruit Battlegrounds อัปเดตที่ ยี่สิบสาม กันนะครับทุกคนครับ หลังจากที่รอคอยกันมานานนะครับผม อัปเดตก็มาสักที ซึ่งเป็นอะไรที่ผมเนี่ย ก็คิดไว้อยู่แล้วแหละจากผลโหวตใน Discord ของทางตัวเกมนะว่าโอเคผลต่อไปผลอะไรนะครับ คนก็อยากให้ทำผลโอเป วี สอง ไง ส่วนตัวผมก็ไม่ค่อยอยากหรอก เพราะผมไม่ได้เล่นโอเปละ พูดถึง <laughs> แต่คืออย่างนี้ อัปเดตเนี้ยเป็นอัปเดตที่ ไม่ค่อยมีอะไรมาเยอะท่านผู้ชมครับ มันจะมีแค่ผลใหม่ แล้วก็มีปรับปรับแบบนิดนึงเป็นอารมณ์เหมือนคริสต์มาสประมาณนั้นอะสิ้นปี แต่ว่ามันก็จะเป็นแบบที่เราเคยเล่นกันมาก่อนหน้านี้แหละ มันก็ไม่ได้อะไรใหม่มากมาย แล้วก็จะมีทางส่วนของ อัปเดต support ทางฝั่งของมือถือ ดูเหมือนว่าในปุ่มต่างๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เล่นง่ายขึ้นเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไปลองกันเออเดี๋ยวไปลองกันมามามาหลักๆก็จะมีผลใหม่ครับแก้ bug นิดหน่อยปรับสมดุลนิดนึงประมาณนี้แหละแค่นี้เลยแค่นี้จริงๆ แค่นี้จริงๆผมพูดเลยว่าโอ้โห น้อยมากนะครับผมบอกเลยน้อยมาก คือก็ไม่ได้คาดหวังระบบหรือว่า system อะไรใหม่หรอกเพียงแต่ว่า แหมเมื่อก่อนนี่คือ มีผลไม่ได้มีผลเดียวนะเมื่อก่อนนี่อัปเดตมา สองสาม ผลไงอย่างนี้นะแต่ตอนนี้ก็อัปเดตผลเดียวก็ตามนั้นตามนั้น มาครับผมผลใหม่ครับ Mystic ครับผมเป็น โอเป วี สอง ครับส่วน โอเป วี หนึ่ง นะตอนนี้น่าจะไปอยู่ที่ Legendary แล้วนะครับผมทุกคนครับนี่เห็นไหม ศูนย์จุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ วี สอง ก็ ศูนย์จุดศูนย์สอง สามารถเอาไปทำได้นะทุกคนเออทำได้นะครับเงื่อนไขการทำก็เหมือนกับทุกผลเลยก็คือต้องไปตีบอสไคโดต้องมีฉายาต้องไปเก็บอะไรครบก็ไปดูเองว่าเป็นยังไงนะครับผมเป็นยังไงเนาะเออสำหรับคนที่มี โอเป วี หนึ่ง อยู่ก็สามารถอัพเป็น วี สอง ได้เลยนะครับเอาจริงๆหลายคนก็น่าจะเตรียมตัวมาแล้วแหละว่า โอเป วี สอง จะมาจากผลโบสเขาก็เลยได้โอเปเขาก็แบบดองดองเพชรดองอะไรเลยนะครับประมาณนั้น นี่ผมเพิ่งตื่นเลยนะผมบอกเลยว่ามันอัปเดตประมาณเมื่อคืนตอนห้าทุ่มนะครับ เออผมผมตื่นมาผมก็ทำให้เลยนะสรุปอัปเดตนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปทัวร์แบบมาเข้ากันครับผมสำหรับแบบ Winter นะครับทุกคน มีฉายามาใหม่นะครับสายเก็บฉายาก็ลุยได้เลยนะเซอร์เวลิสก็ยังใช้ได้นะครับมียี่สิบคนเหมือนว่าจะขยายมานะผมไม่แน่ใจเหมือนกัน นะครับทุกคนอ่านี่ก็จะเป็นแบบแบบ Winter นะครับก็จะเหมือนอย่างที่เราเคยเล่นกันแหละทุกคนเราก็เคยเล่นอยู่แบบเนี้ยนอกนั้นก็ไม่ได้มีอะไรมาใหม่ครับทางฝั่งของการปรับสมดุลเนี่ยผมรู้สึกว่าที่เห็นหลักๆเลยเนี่ยก็จะเป็นการ nerf ผลโอเปเดิมแล้วก็เป็นการ nerf Impact นะครับอัปเดตที่แล้วเนาะเออก็ประมาณนั้นแหละ nerf nerf อยู่หลักสองผลนะครับที่เหลือก็จะเป็นรายละเอียดยิบย่อยนะทุกคนนะไปอ่านได้ในใน Discord นะครับเออแต่ก็เป็นบรรยากาศที่เออเราก็ไม่ได้เล่นนานนะทุกคน Winter นะครับปีหนึ่งมาทีเนาะอัปเดตมีแค่นี้จริงๆทุกคนคือมันมีน้อยมากๆส่วนโค้ดเนี่ยผมจะแปะไว้ใต้ล่างเหมือนเดิม มีแค่นี้จริงๆนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะมีอะไรพิเศษมาให้เพื่อนๆหน่อยผมไม่แน่ใจว่าจะได้ทำไหมนะแต่อยากทำนะครับผมจะมาไลฟ์สดเจอกับเพื่อนๆนะครับผมก็คือมาพูดคุยมาเล่นด้วยกันนะครับแล้วก็ จะเป็นการเปิดตัวสินค้าใหม่ด้วยในร้าน Naybux Shop นะฮะก็ ในไลฟ์เนี่ยผมบอกเลยว่าทุกคนห้ามพลาดนะถ้าเกิดผมไลฟ์เนี่ยขึ้นไลฟ์นี่ต้องมาดู เพราะว่าผมเนี่ยจะเปิดสินค้าใหม่ในราคาที่โคตรจะถูก นะครับถูกมากคือถูกเลยแล้วมีจำกัดสินค้าเนี้ยมีจำกัดมากๆเพราะว่าทำมาน้อยสุดๆนะสำหรับ Fruit Battlegrounds รอลุ้นนะว่าเป็นไง ก็ ใบ้ให้หน่อยก็จะเป็นเกี่ยวกับรหัสดองเพชรนะครับอ่าโอเคโอเคเดี๋ยวเรามาดูทางฝั่งของมือถือกันบ้างว่าจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าเลยนะ เออแบตก็เหลือน้อยแบตเหลือ แปดเปอร์เซ็นต์ จะเลยละกู ส่วนรีวิวผลโอเปเนี่ยก็น่าจะมาเร็วๆนี้นะครับทุกคนน่าจะมาเร็วๆนี้นะครับอืม แบตเหลือน้อยนะครับมันอัดจอไม่ค่อยได้นะทุกคนอ่ะดูอ่ะดูเอานะฮะ นี่คือแบบมือถือนะครับดูว่าเหมือนว่าปุ่มมันจะเปลี่ยนนะ ผมรู้สึกว่าเอาจริงๆมันเล่นได้นะเว้ยมันลื่นนะผมเคยเข้ามาหลายรอบแล้วทุกคน อ่าขออนุญาตนะฮะกด play ไปก่อนเลยนี่มันก็ลื่นนะเอาจริงโทรศัพท์ผมก็ไม่ได้แพงอะไรไม่ใช่ iPhone iPhone นะครับเออ ผมว่าเอาจริงมันมือถือเล่นได้นะเว้ยเนี่ยผมก็เล่นลื่นๆเลยเนี่ยทุกคนดู เออว่ะเหมือนเขาแก้ไขบั๊กนู่นนั่นมามันทำให้แบบว่า มือถือมันเล่นง่ายขึ้นมันเล่นลื่นขึ้นนะทุกคนดู เออเว้ยอันนี้เข้าท่าว่ะ นะครับ skill ก็ใช้ได้ปกตินะ แต่กด skill แล้วกดคลิก เห็นไหม ปกติแต่อันนี้คือมันบอกว่ามันเขียนว่า unlock มันเขียนว่า unlock mo mobile ยู ไอ อ๋อคือเราสามารถที่จะ ปรับปุ่มได้ว่าอยู่ตรงไหนอะไรยังไง เออเจ๋งนะผู้ชม เออว่ะเหมือนตั้งค่าแบบวัยรุ่น Free Fire อย่างเงี้ยแบบชอบเอาปุ่มไว้กลางๆผมผมเคยเห็นอยู่ เออเว้ย เออปรับปุ่มอย่างนี้ได้ว่ะทุกคนแล้วก็ปรับเสร็จก็ล็อกไว้ เออ อันนี้เจ๋งดีอันนี้เจ๋งดี เออถือว่าสร้างสรรค์นะฮะถือว่าสร้างสรรค์อยู่ อ๋อ get ละ get ละแต่ skill ก็คือใช้ได้ปกติเอาจริงผมว่าลื่นนะเออผมไม่ค่อยได้เข้ามาบ่อยหรอกแต่ผมพอกด play ก็ลื่นนะทุกคนก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้สำหรับ อัปเดตทั้งหมดมีน้อย มีน้อยมากทุกคนครับ patch นี้อัปเดตมีน้อยมากนะครับผมแทบไม่มีอะไรเลย แก้บั๊กซะส่วนใหญ่แล้วก็ค่าหัวอะไรมาตามสไตล์นะครับผมไม่ใช่ค่าหัวสิเขาเรียกว่าฉายาเออแล้วก็มีผลใหม่แค่นั้นเลยครับ โอเป V สอง เดี๋ยวมารีวิวกันเร็วๆนี้เดี๋ยวขอหาผลก่อนนะให้ทีมงานหาผลก่อนนะครับประมาณนี้เนาะโอเคยังไงถ้ามีโอกาสน่าจะได้เจอกันในไลฟ์นะครับเดี๋ยวต้องขอดูกันว่าเป็นยังไงนะเพราะว่ากูก็เสียงกูก็เป็นอย่างนี้เด้อ โอเคครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ